แต่รู้ไหมครับว่าคอลลาเจนที่เพื่อนๆกินไปนะฮะครึ่งหนึ่งจะหายออกจากร่างกายต้องบวกกับธาตุเหล็กแล้วคุณจะกินธาตุเหล็กจากที่ไหนครับสามอย่างนี้จะทำให้คุณหน้าเด้งดึงโดยธรรมชาติ
อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนๆที่บ้านว่าหนูอยากหน้าเด้งดึงควรจะเลือกกินคอลลาเจนแบบไหนดีหรือมีคอลลาเจนที่กินแบบธรรมชาติหรือเปล่าครับวันนี้ผมหาคำตอบมาแล้วครับ เคยเห็นไหมครับว่าคนบางคนไม่ได้กินคอลลาเจนไม่ได้กินอาหารเสริมแต่ทำไมเขาหน้าเด็กหน้าเด้งดึงก็เพราะว่าเขากินวิตามินซีกับธาตุเหล็กดังนั้นครับคนบางคนไม่รู้ก็พยายามกินคอลลาเจนกินคอลลาเจนแต่หน้าไม่เห็นกลับมาเลยก็บอกว่ามันไม่ได้ผลเหรอจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเราไม่รู้วิธีการกินนั่นเองแล้วบางทีคุณจะมีพฤติกรรมที่จะละลายคอลลาเจนที่เข้าไปในร่างกายในร่างกายเราอุตส่าห์มีคอลลาเจนที่ดีอยู่แล้วแต่เราทำพฤติกรรมละลายคอลลาเจนออกจากร่างกายเคยรู้ไหมพฤติกรรมแบบไหนเป็นพฤติกรรมที่ละลายคอลลาเจนดังนั้นครับการที่คุณจะกินอาหารเสริมที่เป็นคอลลาเจนอย่างเดียวมันไม่พอครับต้องกินวิตามินซีกับธาตุเหล็กครับวิตามินซีกับธาตุเหล็กต้องกินแบบไหนล่ะครับก่อนอื่นจะอธิบายก่อนครับว่าในธรรมชาติคุณเคยรู้ไหมว่ามันมีคอลลาเจนตามธรรมชาติอยู่ในอาหารอะไร 1. ปีกไก่ 2. กระดูกอ่อนพวกเอ็นหมูเอ็นวัวกระดูกอ่อนอาหารที่มีคอลลาเจนธรรมชาติอีกอันก็คือหนังปลาครับหนังปลานะพวกปลาแซลมอนต่างๆเพื่อนๆเราซื้อปลากินเนี่ยเราเอาหนังออกหรือเปล่าถ้าเอาหนังออกนั่นคือส่วนที่เป็นคอลลาเจนนะและไม่พอเคยเห็นไหมครับขนมเจลาตินฮะที่เป็นเด้งๆดึงๆเนี่ยมันเป็นขนมรู้ไหมครับว่าคอลลาเจนเนี่ยฮะมันก็คือพวกเจลาตินที่เป็นขนมแต่ถ้าเขียนว่าเป็นขนมเจลาตินนะฮะมันราคาถูกเขาก็เลยมาทำเป็นอาหารเสริมขายราคาต่างกันเป็น10เท่าดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะซื้ออาหารเสริมที่เป็นอาหารเสริมมันก็คือขนมเจลาตินนั่นเองครับราคาถูกกว่า10เท่านะและไม่พอในอาหารเสริมคอลลาเจนนะฮะมันมีหลุมพรางก็คือ ใส่น้ำตาลจะเป็นตัวร้ายที่ทำให้คอลลาเจนเราไหลออกจากร่างกาย และไม่พอใส่รสชาติใส่สีอีกเคยเห็นไหมคอลลาเจนรสสตรอเบอรี่คอลลาเจนรสช็อกโกแลตคอลลาเจนรสพีชไอ้รสชาติพวกนี้คือตัวทำร้ายร่างกายทำให้คุณเสี่ยงเป็นเอ็มเล็งเสี่ยงเป็นเบาหวานต่างๆมันตามมาครับเพราะฉะนั้นคอลลาเจนธรรมชาติจะดีกว่าคอลลาเจนที่เป็นอาหารเสริมครับผมไม่กินคอลลาเจนที่เป็นอาหารเสริมเลยครับผมกินคอลลาเจนจากธรรมชาติครับแต่รู้ไหมครับว่าคอลลาเจนที่เพื่อนๆกินไปนะฮะครึ่งหนึ่งจะหายออกจากร่างกาย ฟังดีครับคอลลาเจนที่คุณกินไปไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนแบบไหนนะฮะครึ่งหนึ่งจะหายออกจากร่างกายดังนั้นเราจึงต้องกินวิตามินซีกับธาตุเหล็กและทำไมต้องเป็นวิตามินซีและธาตุเหล็กมาฟังคำอธิบายของวิตามินซีก่อนครับ การที่จะให้คอลลาเจนเข้าไปในร่างกายเราแล้วดูดซึมได้ดีเป็นผิวหนังที่เด้งดึงมีส่วนที่เป็นน้ำเยอะๆเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีกระบวนการย่อยในคอลลาเจนเราถูกย่อยเป็นอะมิโนเนี่ยในสารของคอลลาเจนเนี่ยมันจะมีสารที่ชื่อว่าโพรลินไอตัวโพรลินเนี่ยถูกย่อยเป็นสารที่ชื่อว่าไฮดรอกซีโพรลินไอตัวนี้แหละทำให้เราหน้าเด้งดึงทำให้หน้าเราผิวอ่อนแต่ตัวนี้การย่อยต้องมีวิตามินซีผสมทำให้โพรลินเนี่ยเปลี่ยนเป็นสารที่มีความเด้งดึงทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นตัวนี้เราต้องใช้วิตามินซีครับคำถามก็มีต่อครับว่าเราควรจะหาวิตามินซีกินแบบไหนครับหลายคนนะชอบบอกว่าอยู่ในส้มอยู่ในมะนาวคำว่าส้มกับมะนาวนี่ผิดนะฮะ ส้มกับมะนาวเนี่ยชอบมีคนมาเทียบมันดูเหมือน image ก็คือเหมือนเปรี้ยวๆแต่จริงๆแล้วนะฮะมันอยู่ในอะไรเยอะที่สุดนะฮะมันอยู่ในพวก กีวีครับใน1วันคุณจะกินวิตามินซีวันละ100มิลลิกรัมถ้าคุณกินกีวี1ผลเท่ากับว่าคุณสามารถได้วิตามินซีสำหรับ1วันเต็มๆเลยดังนั้นถ้าเป็นไปได้ให้คุณกินกีวี1ลูกต่อวันคุณจะมีวิตามินซีอย่างเต็มที่ดังนั้นผมกินวิตามินซีทุกวันโดยการกินกีวีแล้วรู้ไหมว่าในกีวีเนี่ยฮะมันมีใยอาหารมีสารอาหารแร่ธาตุต่างๆอีกเยอะแยะมากมายดีกว่าการกินวิตามินซีครับถ้าเป็นไปได้กินจากธรรมชาติจากกีวีครับอันที่2ต้องบวกกับธาตุเหล็กถึงจะเสริมสร้างทำให้คอลลาเจนที่คุณกินไปได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ครับแล้วคุณจะกินธาตุเหล็กจากที่ไหนครับในกรณีนี้ควรจะกินธาตุเหล็กจากสัตว์ครับวิตามินซีกินจากพืชจำไว้นะฮะแต่ธาตุเหล็กเนี่ยกินจากสัตว์ครับ แล้วในสัตว์มีธาตุเหล็กอะไรบ้างที่หากินตามธรรมชาติคำตอบคือในตับสัตว์ต่างๆและถ้าคุณกินตับไม่ได้นะครับให้คุณเลือกกินปลาอิวาชิหรือกินปลาคัตสึโอะมันก็คือปลาทะเลถ้าเป็นไม่ได้กินปลาทูหรือกินพวกปลาแซลมอนจะดีเลยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับกินธาตุเหล็กดูดซึมยากคอลลาเจนก็ดูดซึมยากถ้าคุณอยากจะกินแบบธรรมชาติและไม่ทำให้ร่างกายเราพังจำได้ป่ะครับว่าคุณต้องกินอะไรครับก็คือกินคอลลาเจนจากพวก ขาหมูหนังปลาเอ็นหมูบวกกับวิตามินซีมีอะไรบ้างครับกีวีครับและบวกกับตับหมูพวกปลา3อย่างนี้จะทำให้คุณหน้าเด้งดึงโดยธรรมชาติไม่จำเป็นที่ต้องกินคอลลาเจนแบบที่เป็นอาหารเสริมเพราะอาหารเสริมมันไม่ได้มีวิตามินซีมันไม่ได้มีธาตุเหล็กถึงแม้จะเป็นวิตามินซีหรือธาตุเหล็กกินจากธรรมชาติดีที่สุดครับก็เลยแปลกใจไหมฉันไม่ได้กินอาหารเสริมทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยเพราะเขากินอาหารธรรมชาติแล้วมีวิธีการทำให้คอลลาเจนเข้าไปในร่างกายได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองครับพูดมาประมาณนี้ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าคุณยังมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไล่คอลลาเจนออกจากร่างกายโดยไม่รู้ตัวคุณเคยรู้ไหมคุณใช้พฤติกรรมแบบไหนคอลลาเจนที่คุณกินไปวิตามินซีที่คุณกินไปธาตุเหล็กที่คุณกินไปมันไหลออกจากร่างกายโดยพฤติกรรมบางอย่างที่คุณทำเองโดยไม่รู้ตัวเคยรู้ไหมว่ามันคืออะไรถ้าเพื่อนๆอยากรู้อยากเรียนลึกกว่านี้นะครับข้างล่างนี้จะมีลูกศรให้เพื่อนเข้าไปคลิกลิงก์แล้วกดเพิ่มเพื่อนมาเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวแล้วข้างล่างในเพจสีเขียวข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนๆเขียนข้อความมาว่าอยากได้ vdo ฟรีวิธีการยับยั้งไม่ให้คอลลาเจนออกจากร่างกายแบบธรรมชาติแล้วผมจะส่ง vdo ฟรีให้กับเพื่อนๆครับโอ้โหพฤติกรรมละลายคอลลาเจนที่คุณกินไปอุตส่าห์กินไปแต่คอลลาเจนที่คุณกินมันละลายออกคุณเคยรู้ไหมพฤติกรรมที่คุณทำอยู่ตลอดชีวิตเนี่ยมันคืออะไรอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆเลยอุตส่าห์เสียเงินกินของดีกินคอลลาเจนแต่คอลลาเจนละลายออกจากร่างกายมิน่าล่ะหน้าย่นเร็วก่อนวัยหน้าไม่เด้งดึงก็เพราะพฤติกรรมละลายคอลลาเจนโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าถ้าอยากรู้ add มาเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวแล้วเขียนข้อความมาในเพจสีเขียวเท่านั้นครับ